เศรษฐศาสตร์เนี่ยเรียนรู้เรื่องของคุณค่าของชีวิตของมนุษย์นะ ทำอะไรให้คุณมนุษย์มีคุณค่าใช้คุณค่ามนุษย์ให้สูงสุด ในฐานะนั้น และใช้สิ่งที่มีอยู่นั้นให้เกิดขึ้นอย่างมีประโยชน์สุด ที่มนุษย์พึงจะเข้าถึงและใช้ได้อย่างมีดุลยภาพดุลยธรรม ที่ถูกต้อง และต้องคำนึงถึงคำว่าดุลยธรรมความเหมาะความควรก็คือความดีนั่นแหละ นักเศรษฐศาสตร์ถ้าขาดความดีขึ้นมาก็ไม่น่าจะเรียกว่านักเศรษฐศาสตร์เพื่อชีวิต ไม่มีความรู้มากมาย เพราะความรู้ดังนั้นไม่ได้มามาสร้างสรรค์สังคม ไม่สามารถสร้างสรรค์สังคมให้ถึงถึงความสงบสุขและประโยชน์และความสุขได้เพราะขาดความดี งั้นคณะนี้ต้องสร้างคนที่มีความดีขึ้นมาก่อน เหมือนกับท่านทั้งหลายต้องเรียนรู้เรื่องของความต้องการของมนุษย์ ในเรื่องทรัพยากรทั้งหลายที่มีน้อย ต้องจัดบูรณาการมันเข้ากันได้มันใช้ประโยชน์ให้มันได้สูงสุด ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันมีน้อยนิดนัก และความดีของเรามีน้อยนิดนัก <laughs> ทำไมให้ชีวิตที่น้อยกับความดีที่น้อยนี่มันใช้ประโยชน์สูงสุดให้มันได้มันไม่ขีดก้านหนึ่ง นักเศรษฐศาสตร์ต้องเป็นไม้ขีดก้านหนึ่งให้ได้ที่สามารถจุดความสว่างให้ได้กับโลกนี้คือพระพุทธเจ้า นั่นแหละเป็นต้นฉบับที่แท้จริง ไม้ขีดก้านเดียว จุดและสว่างไปทั้ง โลกธาตุโลกธรรมทั้งหลาย